นี่นี่ช่วงอะไร อ๋อ ถามมาตูบไป สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยเขย่าดูจะรู้ว่าเต็มกล่อง
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีทุกท่านครับผม
บ
นี่
ก็เปิดมาเป็นประจำนะครับ จะได้เจอกับพวกเราสามคนนะครับ กับถามมาตูบไปครับ
ถูกต้องรีบดูซะจะได้ดูอีกนานแค่ไหนแต่ก็ไม่รู้
เฮ้ยได้ดูได้ดูได้ดู
ได้ดูได้ดูสิ
นะคะอ่ะ
นะครับผม
โอ๊ย
อะไรอะไร
คิดถึงคิดถึงอยากจะเจอที่ซึ้งใจโอ้ยฉันอยากจะตายจะเออมาเรียวแรง บ้าเหรอ ห้ามกันบ้างสิพวกคุณ
คิด ชอบชอบเต้น
เออ
เหรอ
ชอบเต้นชอบเต้นชอบเต้น
อ่ะโอ๊
อ่ะ
เดี๋ยว
ย
อะ
ใจเนาะใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รักทำไม
พอแล้ว พอแล้วบอกช่องทางเขาหน่อยว่าส่งมาที่ไหนยังไง
อืม
เออ
จ้าอ่ะ ตั้งจิตอธิษฐานถึงข้อความของคุณนะคะพร้อมกับน้ำสะอาดนะคะส่งมาที่บริเวณ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เราตายตาย
โคนต้นไม้ใหญ่
เดี๋ยว
แล้วเหรอ
เดี๋ยวนี่
นี่เราตายแล้วเหรอเนี่ย
นี่ทีมทีมงานสีเลือดเหรอว่าตายกันไปแล้วแล้วไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยเหรอ
พร้อมกับข้อความของคุณนะคะอีทังเมยาตินัง
ไม่ต้อง
ยาตโย
ส่งมาตามที่อยู่กันได้ที่อยู่ของปุถุชนคนธรรมดานะส่ง
เออ
เหรอ
มาตามที่อยู่ด้านนี้เลยนะครับผม
อ่ะ นี
นี
เอาตัววิ่งนะเอา
่
่
วิ่งด้วยไหมพี่หลุย
อ่ะแต่วิ่งวิ่งหน่อยตามเออ
วิ่งนะ คือจังหวะที่พูดอยู่ห้ามหายไปไหนนะครับผมในเบรกนี้นะครับวนไปเรื่อยๆนะครับอ่ะมาที่คำถามนี้แล้วกัน
อ่าอ่าอ่า ครับ
นี่วัน
ง่ายๆบนสุด
นะคะวันนี้ส่ง
อะไรครับ ดูเหมือนยังมีเศษอะไรติดมาใช่ไหมครับ
สะอาดใช่ไหม
จะเอามาเล่นหมวกกันเลยนะครับ วันนี้ส่งมาในหมวกกันน็อกนะคะ
แม่ครับ
เอาจะหกโมงแล้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยว
แฟนเป็นคนขี้หึงมากๆเลยครับผมแทบจะคุยกับเพื่อนผู้หญิงไม่ได้เลยทำยังไงดีครับให้แฟนเลิกเป็นแบบนี้
ครับ อ่า
อ๋อ
อ๋อ
เออ
เลิกกินน้ำตาลก่อนอย่างแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่ใช่สุนัขนะครับครับ
อ๋อเหรอ มันดุไปช่วงนี้
เหรอ
เรา
แฟนขี้หึงเหรอ
ครับ
อ่า
เลิก
เฮ้ยเดี๋ยวดิเขาไม่อยากเลิกไงเขาไม่อยากเลิกเขาไม่อยากเลิก
เลิกอีกแล้วเหรอเออ
อยากจะคบต่อแต่ว่าทนพฤติกรรม่การแบบไปไหนกับใครจะไปไหนคุยกับใคร
ใช เออต้อง ต้องลองแก้ไขกันก่อน
ทำไม
เออ
เล้าๆกันก่อน
ถึงเราเราทำไมเราถึงจะต้องไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นนะคำพระบอกไว้อะเราไป
อ๋อครับครับ
ครับ
เปลี่ยนแปลงคนอื่นนะมันไม่ได้
อืม ไม่ได้
อืม
ตัวเขาเป็นตัวของแฟนเราเป็นคนขี้หึงเราจะไปเปลี่ยนให้เขาแบบเธออย่าเป็นคนขี้หึงมันทำไม่ได้
เรา
อืม
มันเปลี่ยนที่ตัวของเราสิตอนนี้เรารักแฟนที่ขี้หึงอยู่เราเปลี่ยนสิเราเปลี่ยนเป็นเกลียดเขาสิเราก็ได้เลิกเขาไปได้ง่ายๆ
ควรต้องอะไร เอาเลยไงอะ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ใช่ไหมเรามี
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
บาทหลวง
นี่ไง
โอ้นึกว่าจะมีสาระ
อย่างเราอะ
ประเด็นพี่หลุยเขาบอกว่าเขาก็อยากคบกันต่อเขาไม่อยากเลิกไง
อ่า ใช่ถึงจะเปลี่ยนเขาบางเรื่องไม่ได้แต่เรื่องบางเรื่องเนี่ยมันก็สามารถเปลี่ยนได้ถ้าเกิดทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาเห็นตรงกันว่าเอ้ยเรื่องนี้ถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะดี
อืม เข้าหากันใช่ไหม อ๋อ
เออใช่ไหม
หรือลองมองก่อนก็ได้ว่ามันมีเหตุหรือเปล่าที่ทำให้เขาหึงเราขนาดนี้เราเคยไปพลาดหรือว่าเราเคยไปทำอะไรเขาไม่สบายใจหรือเปล่าเออ
ถูกต้อง ใช่หรือบางทีเขามีปมเราก็ต้องช่วยกันแก้ไขเข้าใจก่อน
เออ
หรอ
อืม
เออที่จะ
อ่ะอย่างนี้อย่างนี้สำหรับสำหรับตัวของของพี่หนุ่มเนี่ยรู้สึกว่าการการหึงหวงเนี่ย
แตกต่าง ครับ
อืม
ครับ
จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องดีนะจะบอกให้
อืม
อ๋อดีดี
อ่ะสำหรับสำหรับฉันนะความที่ความหึงหวงเนี่ย
อ่า
มันเป็นข้อดีนะ
ครับ
สำหรับสำหรับ คนเป็นแฟนกันนะ
อืม
ฝั่งที่ถูกหึงเนี่ย
อ่า
อืม
ฝั่งน้องผู้ชายคนเนี้ย
ใช่น้องจะรู้สึกเลยว่าน้องเป็นคนหน้าตาดีอ่ะ
อ๋อรู้สึกมีค่า
น้องจะมี self-esteem สูงมากน้องจะรู้สึกว่าน้องหล่ออ่ะ แล้วเวลาหึงเนี่ยปล่อยเขาทำปล่อยเขาหึงไปนิดๆหน่อยๆพอแล้วแต่ว่าถึงเวลาอย่างเงี้ยเราก็เลือกเขาเป็นที่หนึ่งเงี้ยไอ้คนหึงอ่ะก็รู้สึกชนะ
อ่า อืม อ๋อ
ก็รู้สึกมีค่าเหมือนกัน
ครับผม
เออเออ
เออจริงๆแล้ว
เลือกจังหวะหน่อยจังหวะดีๆเออเออ
เออจริงๆแล้วแบบก็ปล่อยจนเอาสลับชนะปล่อยเขาหึงไปเหอะไม่ต้องไปโกรธไม่ต้องไปทึ่งอะไรตีกันไปเหอะ
อ่า
อืมอืม
อ่า
แต่ว่า at the end พอเราตีกันปุ๊บเราก็กลับไปดีกันอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
อืม
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวก็
ฉันว่า win-win กันทั้งสองฝ่าย
อ๋อแล้วเวลาหึงๆอะพอกลับไปปั้มมันน้ำมันเหลือเกิน
เออ
เวลามันมันเนี่ย
อืมแรงมาก
มันมันดื้ออะมันดื้อ
ใช่คือเขาหึงเพราะเขาห่วงเลยนะครับเขาอยากเขาอยากจะแบบแสดงความเป็นเจ้าของของเราอะไรอย่างเงี้ยแบบถึงเวลาเรานิดๆหน่อยๆก็ถึงเวลาก็กลับไปให้เขาเป็นเจ้าของหน่อยนึงเงี้ย
ครับ อ๋อให้เขานิดนึง
ก็โอเคกันทั้งสองฝ่าย
เออหรือใช้แบบที่แฟนของผมหรือแฟนพี่โบไหม
ยังไงครับ
อะไรอ่ะ
เขาไม่หึงหวงนะแต่เขาจะแสดงความเป็นเจ้าของในแบบเขาจะให้ปลอกคอเรา
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอเราเดิน
มันมีที่อยู่ด้วยนะ
พอไกลๆมันดังปี๊บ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 
<laughs>
เดี๋ยวพวกนักโทษเพิ่งออกมาแล้วคุมประพฤติอ่ะ
ทันบนเหรอ
ชั้นบนอ่ะปี๊บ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 
ชีวิตคนเรามันมีมุมอื่นมันมีมิติอื่นมีหน้าที่อื่นที่เราต้องทำ
อืม ครับ
เราไม่ได้พอตกลงว่าเราเป็นแฟนเนี่ยคนนี้ปุ๊บก็คือเราก็มีหน้าที่เดียวคือเป็นแฟนของคนนี้มันก็ไม่ใช่เราก็ยังมีหน้าที่เพื่อนมีหน้าที่พี่น้องหน้าที่ลูกน้องหน้าที่เจ้านายหน้าที่อื่นๆอะไรเงี้ย
ครับ อ่า
อืม
ถ้าเรื่องนี้มันมาทำให้ส่วนอื่นๆของน้องมันแบบว่าพังทลายมากหรือมันมีปัญหามากก็ตัดเนื้อร้ายออกไปสักชิ้น
อ่า
อ่า
หนึ่ง
มีปัญหาอยู่ใช่ไหมมีปัญหาอยู่ใช่ไหม
โอ้โหเออเออดูอินมากเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรนะเออไม่เป็นไรเจออีกแล้วใช่ไหมแบบนี้เราเจออีกแล้วใช่ไหม
ชัดเลยอ่ะ
ไม่ไม่ใช่เรื่องนี้ หวังว่าวันนี้คงจะได้ประโยชน์ไม่น้อยก็ไม่มีเลยนะคะ
ไม่น้อยก็มากเออ
เออ
นะครับยังไงขอบคุณด้วยนะครับมีแน่นอนสำหรับแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยขอบคุณคร
นี
คั
บ
่ประโยชน์เต็มกล่อง
รับ
ครับผมวันนี้ลาก่อนนะครับบ๊ายบายครับ
อ่าไปดูใจน้องกันต่อเร็ว
ครับผม
นี่นี่ช่วงอะไรอ๋อ ถามมาตูบไป